อันนี้ให้ ภรรยาค่ะ อืมเพิ่นมักพี่น้องเพิ่นมัก อืม
ขอบคุณครับ
นะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตำหุงเผ็ดๆตำแซ่บๆใส่อีปูนะครับผมพี่น้องเบิ่งนี่ใส่อีปูนา ปูนาดองนะครับ อยากกินหิวน้ำลายแตกพี่น้องตำเผ็ดๆสวงๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอแบบเผ็ดๆสวงๆแซ่บๆน้ำกันโดดข้าวเหนียวห่อนๆนะครับพี่น้องยั่วยั่วยั่ว อืมโอ้ย มักรสใดก็ใส่รสนั้นเป็นพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดอืม มักจืดก็กินจืด แต่บอกเลยว่าตำบักหุ่งนี่บ่เผ็ดนี่อย่าไปกินบ่แซ่บ เบิ่งพี่น้องบ่โอ้ย สี คุณนะ โอ้ยไม่อยากสีปากพี่น้องเลยมาไปแซ่บๆน้ำกันวันนี้ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาอยู่กับปังปอนอาจารย์เหมือนเดิมครับผมมาพี่น้องมา แซ่บๆโลดตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ลาวตำลาวแหละพี่น้องใส่อีปูนะตำเองแซ่บเองนะครับน้ำนัวๆหลายๆเลยกับมีข้าวเหนียวแล้วก็หนังไก่นี่แหละซ้ำที่เห็นแล้วก็มีนี้ด้วยจ้าไก่ ไก่อบร้อนๆเลยคุณนะพี่น้องเห็นป่ะครับ โอ้โหมาเป็นพวง มาได้ครับพี่น้องมาแซ่บๆกันวันนี้นะครับ
มาเด้อจ้าสุขสันต์กันจ้า กิน
แซ่บๆกันพี่น้อง
เอาถือไปเลย
เอา
เอาเดี๋ยวนุ่มแบ่งเอา
จ้าแบ่งเอาเลย
อืม
เอาจำไปก่อนคำแรก อืมโอ้ครับ
อืม
คือตำเองรสใดเกิด อืม มักรสใดใส่รสนั้นอู้หนัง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  หนังอู้ เนาะ อันนี้ให้ ภรรยาค่ะ อืมเพิ่นมักพี่น้องเพิ่นมักอืม
ขอบคุณครับ
หวานเจี๊ยบ นะพี่น้องแบบกันครับผม อืม
น้ำจิ้มไก่เนาะค่ะ
มีน้ำจิ้มไก่ให้ด้วย อร่อยนะ อืม อืม
ฝากกินข้าวไร้เขียนเขา <coughs>
หลายแง่ง จะกินเบิร์ดบ่บ่ บ่เบิร์ดดอก หมูยออุบลต้องหมูยอใบตองเท่านั้น นะพี่น้อง ครับ
นี่จ้ะ
อร่อย
โอ้โหค่ะ น้ำจิ้มไก่แซ่บไหม
อร่อยมากอ่ะวางไว้นี้ อืม จิ้ม อร่อยจริง หอมมะขามเปียก อืมเขาทำแบบน้ำจิ้มมะขามเปียก
อืมน้ำจิ้มมะขาม
ใช่ อืม
อืม โอ้โห อืม
มาสุดจำกันได้พี่น้องเด้ออืม มี หนังไก่กรอบ มาขอขนมจีนเนี่ยบัดนี้ อุ้ยมันสิบ่ดีดจะบอก มันจะดีดใส่ ปาด หลายอย่างหลายพี่น้อง เมื่อนี้ยกแบบ ยกห่านตำบักหุ่งมาไว้เฮือนเลยอืม กินให้สะใจ
ตำถาดก็แซ่บเนาะ
เอาง่ายๆก็คือกินตำถาดเนาะ
ใช่จ้ะ มันหลายอย่างรวมกัน
เผ็ดๆพี่น้องครับผม ตำใส่พริกแห้งกับพริกจินดาแดง ไก่ นุ่มนุ่มอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไก่นุ่มมากนี่น้องไอซ์ชอบหนังอ่ะ
อืมป๊าป๊ากินเลยหนูกินแล้วแบ่งกัน
นะ อืม
หนูกลัวกินน้ำตัวน้อจ้ะ
อืม
กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว
แซ่บ หมูยอ หมูยออุบลคือเด็ดนะ ที่หนึ่งในใจคุณอืมนะ
ส้มตำเผ็ดแซ่บมากเลยวันนี้
แซ่บ หลายอย่างพี่น้อง อยากกินบ่อืมนั่น อืม ตำหุ่งก็แซ่บ ตำเองแซ่บเอง อืม อืม แซ่บมหาศาลพี่น้อง อืม
เผ็ดสู้ตายมากเลยวันนี้ ปากปูไป
อืม ก็ของมันแซ่บอ่ะนะอืม นะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแน่นแน่นพี่น้อง ผมใส่ข้าวเหนียวโบกไปเครื่องพี่น้องเลยแน่นแน่นส่งท้ายเด้อวันนี้เด้อส่งท้ายเนี่ยเด้อ โอ้ย
อืม
อืม อร่อย แล้วก็
เผ็ดแซ่บมาก น้ำตาแตกแล้วตอนนี้
หลายคนถามว่าไปนั่นไปนี่คืออ้วนขึ้นเด้อก็กินนี่แหละพี่น้อง <laughs> ก็กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่กินมันสิอ้วนบ่ดมเอามันบ่อ้วนเด้ มันก็บ่อิ่มนำ <laughs> นะครับผมพี่น้อง เมนูแซ่บๆนะครับ ส้มตำ ตำลาวตำปูปลาร้าเฮานี่แหละพี่น้องกินยามได้ก็แซ่บ ขึ้นชื่อว่าเมนูตำ นะครับพี่น้อง พร้อมกับแก้มอะไรหลายๆอย่างขนมจีนข้าวเหนียวแก้วไก่นะครับผมแล้วก็แคบหมูหนังไก่ ขาดไม่ได้คือหมูยออุบลแซ่บๆนะครับผมแซ่บๆกับปอนและน้องไอนะครับผมพี่น้องปอนและน้องไอขอตัวลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
หมูยอ สวัสดีจ้า